สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็ฝนตกนะคะ น้องหอมไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็พาหลานตัวเล็กนะคะเหมยอ้อมเอ้ย เหมยอ้อมตัวนี้ลูก ตัวนี้ลูก สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ <laughs> ยังตัวเล็กอยู่นะคะ วันนี้พาหลานออกมานะคะ น้องพวยหอมไปโรงเรียนนะคะ พาหลานออกมาเดี๋ยวเราจะไปดูน้ำท่วมกันนะคะ ตอนนี้น้องหอมอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ คนหมู่บ้านนะคะ ก็พูดกันว่าตอนนี้น้ำท่วมทางเข้าหมู่บ้านน้องหอมแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปดูน้ำท่วมนะคะ ก็มีคนแห่มาดูกันหลายคนมากเลยนะคะ ดู อันนี้คือทางเข้านะคะ ข้างหลังคือจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ก็มีคนแห่มาดูกันน้ำท่วมกันเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ทุกๆปีนะคะ เวลาน้ำท่วมนะคะ ก็จะมีคนมายกยอกันนะคะ มาเอาปลากันนั่นเองนะคะ ตอนนี้น้ำท่วมออกถนนใหญ่แล้วนะคะ ถนนหน้าปากซอยถนนหน้าทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะ ว่าน้องหอมพอที่จะยกยอได้ไหมนะคะ วันนี้คือฝนตกทั้งวันนะคะ น้องหอมไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้คือมาในหน้าสดเลยนะคะ ที่มาตอนนี้คือตื่นเต้น เพราะว่าเขาบอกว่าน้ำท่วมแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าน้องหอมชอบมากเวลาน้ำท่วม ชอบอยากยกยอนะคะ ชอบยกยอแล้วก็ จับปลาอะไรอย่างนี้นะคะ ชอบนะคะ ก็เลยแบบตื่นเต้น เพราะว่ามันไม่ได้มีแบบนี้ ทุกวันนะคะ ก็ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้คนหมู่บ้านก็แห่กันมาดูน้ำท่วมกันเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะออกไปรับน้องพวยหอมยังไงนะคะ ตอนนี้ลืมนึกเลย โอ้ น้ำท่วมสูงมาก เดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆก่อนนะคะ ว่าน้องหอมจะออกไปรับน้องพวยหอมยังไงนะคะ ถ้าออกไปรับน้องพวยหอมไม่ทันน้องพวยหอมต้องร้องไห้แน่เลยนะคะ ตอนนี้ก็มีคนยกยอด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาได้ปลากันไหมนะคะ แล้วก็น้องหอม จะมายกยอนะคะ จะได้ปลาไหมเดี๋ยวมาดูกัน ไปดูคนอื่นเขาก่อนว่าเขายกยอได้ไหมนะคะ ตอนนี้พาหลานตัวเล็กมาด้วยนะคะดู <laughs> พาหลานตัวเล็กมาด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อน เด็กๆในหมู่บ้านนะคะ ไปโรงเรียนกันไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ทางเข้าหมู่บ้านนะคะ น้ำท่วมหมดเลยนะดู ข้างหลังน้องหอมนะคะ น้ำท่วมหมดเลย <laughs> น้องหอม เกิดเล่นนะว่า <laughs> เปิดปิ๊กจ้องอ่ะ เปิดปิ๊กจ้องอ่ะ
พี่นั่นนั่นแน่เอามานั่นปักมากันว่า
อ๋อน้ำน้องในเป็นเจ็บปะขึ้นโอ้นะคะ ดูเด็กๆนะคะ น้ำท่วมนะคะ น้ำท่วมคุณครูก็เลยบอกให้กลับบ้านทั้งหมดนะคะ น้ำท่วมเด็กๆไปโรงเรียนกันไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเขายกยอกันข้างหน้านะคะ น้ำท่วมหมู่บ้านแล้ว
ทำไมงั้น
นี่นะคะดู คือถนนระหว่างมาหน้าหมู่บ้านน้องหอมนะคะ ดูบ้านหลังนี้นะคะ น้ำท่วมหมดเลย ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูป้าเขายกยอหน่อยได้ไหม อะไรครับไป
รู้หัน
อ๋อสองสามโต๊ะ เดี๋ยวดูในถังก่อน โอ้ปลาซิว โอ้ปลาซิวนะคะสวยๆเลยอะ
ขวางหอพระแอนเนาะ
เหรอเดี๋ยวไปดูข้างหน้าอีกนะคะข้างหน้ามีอีกคนนึงกำลังยกยออยู่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน ล้างมอไซค์ก็มี <laughs> เปียกหมดแล้ว
ขึ้นไป
โอ้ยเอาไหม กลัวกลัวนั่งน้องหอมเงียบน้องลูกเงียบมือน้องเลยลูกเงียบมือปีปีเงียบมือปีปีมามือตอนนั้นนะ
มาตอนนี้มา
เราไปดูข้างหน้ากันนะคะ พี่เจียงเมื่อเช้าอ่ะ
ต้นครบ
น้ำท่วมโอ้นี่นะคะดูเด็กๆไปโรงเรียนกันไม่ได้แล้วนะคะเนื่องจากว่าน้ำท่วมนั่นเองนะคะ ดู น้ำออกฝั่งแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูป้าข้างหน้าเขายกยอกันนะคะได้เยอะไหม น้องหอมเงียบนั่งเนอะ โอ้ ตื่นเต้นตื่นเต้น ทุกคนตื่นเต้นกันหมดเลยนะคะแห่กันมาดูน้ำท่วม ไปอันได้วะ อ่อนนะ นี่นะคะยายเขามายกยอนะคะคนในหมู่บ้านนี่แหละนะคะโอ้บาซิลใหญ่รู้นี่ เนาะข้างดีกันแน่ ว้าวนี่นะคะปลาซิวตัวใหญ่มาก สวยมากเลยนะคะตัวโอ้โห สวยมาก เดี๋ยวมาดูยกยอ โอ้ไม่ได้ น้ำมาแรงมากนะคะตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูน้ำข้างหน้ากันก่อนนะคะ น้ำเข้ามาเยอะมากนะคะดูมาอย่างแรงเลย ดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้คือปกติจะเป็นแค่ป่าไม้นะคะไม่ใช่แม่น้ำนะคะเป็นป่าไม้นะคะแต่ตอนนี้
ตามช่องแน่
น้ำท่วมออกฝั่งนะคะก็เลยแบบเข้ามาทางป่าไม้ด้วยนะคะแล้วก็มาท่วมหมู่บ้านนะคะ
เยอะ
เงียบน้องเนอะ
มันปล่อยมือที่เตี้ยแสบ
อันโกนั่นน่ะ เฮ้ยทำนั้นเก็บมานั่นคิดเลยนะ เฮ้ยโก ไหนดูหน่อยเก็บไส้เดือน อู้ อีโกแก้ตัวใหญ่ตัวลง
เราปอกกระแสนี่มานี่
เฮ้ย เดี๋ยว
แส
นี่นะคะเดี๋ยวไปดู
ฝนตกนะเนี่ย
ข้างหน้าน้ำท่วม น้ำท่วมหน้าหมู่บ้านแล้วนะคะ จะไปรับน้องพวยหอมยังไงนะคะทีนี้ไปไม่ได้แล้ว น้องพวยหอมต้องร้องไห้แน่เลย โอ้โห ดูนะคะ เป็นหนองไปหมดเลยนะคะตอนนี้ โอ้โหข้างหน้านะคะที่ถนนนะคะมีน้องๆเขาเล่นน้ำกันอีกต่างหากนะคะดู ลำบากเลยนะคะตอนนี้ เอามีรถมาอีกคันนึงรถจะมาได้ไหมเนี่ย น้ำขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไปเลยไปเลยไปไปไป อุ้ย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 น้ำท่วมท่อแล้วเร็ว โอ้ คิดว่าไม่รอดแล้วนะคะ ใจหมดเลย ไปนะคะตอนนี้น้องหอมเดี๋ยวจะลองข้ามฝั่งไปดูนะคะ ดู คือรอบๆข้างน้องหอมนะคะก็จะเป็นน้ำหมดเลยนะคะดูทางเข้าก็คือจะอยู่ข้างหลังน้องหอมนะคะเดี๋ยวจะลองข้ามไปดูนะคะ ว่าจะไหวไหม
มันเดียวมี
ไป น้องๆก็มาด้วยดูข้างหลังก็มีคนเยอะนะคะ
ตั้งแต่เนี่ยเจ๊ ยังคนรักอยู่
โอ้ อันนี้คือระหว่างตอนนี้นะคะที่น้ำท่วมอยู่ฝนก็ยังตกอยู่นะคะก็เดี๋ยวอีกคิดว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงน่าจะขึ้นสูงกว่านี้อีกนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นสูงกว่านี้อีกแน่นอนนะคะ
โอ้ยเชี่ยว
ตอนนี้กังวลอยู่ว่าเดี๋ยวจะออกไปรับน้องพลอยหอมยังไงแค่นั้นแหละนะคะตอนนี้
นี่
ดูนะคะ
ที่เรา
เป็นหนองหมดเลย
กินกันนะเมื่อไหร่เราฝันลำฝัน พูดแล้ว ขาช่วยว่าขาช่วยเช็คให้เขาเยอะ
โอ้เดี๋ยวกำหนาวเนี่ยค่ะ
ไม่มา
ดูนะคะน้องๆนี่คือไม่กลัวว่าจะเป็นไข้เป็นอะไรกันเลยนะคะเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนุกเลยนะดู แถมอีกอย่างหนึ่งโรงเรียนก็ปิดนะคะโรงเรียนจะติดใกล้กับทางเข้าหมู่บ้านเองนะคะตอนนี้น้ำท่วมคุณครูก็เลยให้เด็กๆกลับบ้านกันหมดเลยนะคะเนื่องจากว่าเดี๋ยวกลัวว่าน้ำจะขึ้นสูงแล้วกลัวว่าจะกลับบ้านไม่ได้นะคะคุณครูก็ให้น้องๆนะคะกลับบ้านกันหมดเลยนะคะ
นี่แหละ
ดูนะคะน้ำตรงนู้นนะคะท่วมแม่ชื่อเกือบถึงเอวเลยนะคะ
ล่วงเลย
ดูนะคะเกือบถึงเอวเลยนะคะ โอ้โห
คนบอกว่าการได้ไหนเยอะใช่
<laughs>
กูจะเขาอาบขา คนมีพิซซ่าได้ไหนอะไร
ตายแล้วตายแล้ว ฝนยังตกหนักอยู่เลยนะคะตอนนี้ ตกอย่างหนักเลย โอ้โหนะคะดูข้างหน้ามีรถกระบะคันหนึ่งนะคะคือตอนนี้ไปไม่ได้นะคะต้องจอดอยู่ทางนู้นอย่างเดียวนะคะกลับบ้านไม่ได้แล้วนะคะ ข้างหน้าน้องหอมนี่คือปกติจะเป็นทุ่งหญ้านะคะที่เขามาเลี้ยงวัวกันนะคะดู
อ้าว อ้าว มันมาซื้อกันยังเลย
ตอนนี้คือกลายเป็นหนองไปหมดเลยนะคะ
เพราะมันอะไร
ข้างหน้าเขายกยอกันนะคะแต่ว่าไม่กล้าไปเพราะว่าน้ำมันสูงเกินไปนะคะไม่กล้าไปดู น้องเขายกยออยู่นะคะ ไม่กล้าไป นั่น เพราะน้ำมันสูงเกินไปนะคะไม่กล้า รถหรือมอไซค์มานี้ต้องเสียแน่นอนนะคะถนนน้ำมันขึ้นสูงมาก ตอนนี้นะคะน้องหอมเดี๋ยวจะกลับเข้าหมู่บ้านดีกว่านะคะ พี่ศรีนวลก็บอกว่าอยากจะมายกยอนะคะแต่ว่า จะมายังไงนะคะแต่นี้ตอนนี้นะคะยอก็อยู่ไหนยังไม่รู้เลยนะคะเพราะว่า นานๆทีนะคะเวลาน้ำมาถึงจะมายกยอกันนะคะแต่ตอนนี้ยอก็เก็บไว้ไหนก็ไม่รู้นะคะ แต่ตอนนี้น้องหอมจะกลับไป เดี๋ยวไปดูป้าเขายกยอกันดีกว่านะคะว่าได้ปลากันเยอะไหมนะคะน้องหอมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบยกยอมากนะคะแบบคือมันคือวิถีชีวิตแบบธรรมชาตินะคะที่ ยังไงมันสนุกดีนะคะทุกครั้งที่น้ำท่วมนะคะน้องหอมก็จะยกยอทุกปีนะคะถ้าพี่ท่านไหนที่อยากเห็นน้องหอมยกยอนะคะกลับไปดูคลิปเก่าได้นะคะน้องหอมจะยกยอทุกครั้งที่น้ำท่วมเลยนะคะชอบนะคะยกยอนี่คือมันสนุกดีนะคะถามว่าปลา ถ้ากินไหมนะคะก็ไม่ได้อยากกินเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามาเอาเพื่อความสนุกนะคะเพราะว่าชอบนั่นเองนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะเล่นน้ำด้วยนะคะก็เลยแบบ มายกยออะไรอย่างนี้นะคะก็ถ้าได้เยอะก็ให้คนแบ่งให้คนอื่นกินบ้างอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้ากินไม่หมดก็จะเก็บไว้ทำปลาแห้งไว้กินตอนที่แบบ ไม่มีอะไรอย่างนี้นะคะ แบบนั้นมากกว่าถ้าถามว่าอยากกินไหม ไม่อยากกินเท่าไหร่นะคะเพื่อความสนุกอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ที่น้องหอมลงทุนไปซื้อเบ็ดมาตกปลานะคะก็ถามว่าอยากกินไหมก็ไม่เหมือนเดิมไม่อยากกินเหมือนเดิมนะคะก็คือแค่อยากจะสนุก <laughs> อยากจะสนุกนะคะเพราะว่าชอบนะคะชอบการตกปลายกยอหาปลาอะไรอย่างนี้นะคะชอบนะคะก็เลยทำนะคะแล้วก็ที่บ้านน้องหอมก็เลี้ยงปลาอยู่แล้วนะคะถ้าอยากกินปลาก็ไม่จำเป็นต้องแบบลงทุนซื้อเบ็ดมาตกเองอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเนื่องจากว่าน้องหอมชอบก็เลยแบบซื้อมาตกอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ตอนนี้ดูนะคะอันนี้คือสะพานทางเข้าหมู่บ้านนะคะน้ำท่วมเยอะมากนะคะกลายเป็นหนองหมดเลยนะคะ ตอนนี้คือเรื่องหนึ่งที่กังวลมากที่สุดคือ ถึงเวลาที่ไปรับน้องพลอยหอมนะคะจะออกไปยังไงและจะเอาอะไรไปรับแค่นั้นเองนะคะตอนนี้กังวลอยู่เรื่องเดียว ตายแล้ว ไม่ได้มีแบบนี้ทุกๆปีนะคะน้ำท่วมก็คือจะมี บางทีก็ 2-3 ปีมีครั้งนะคะบางทีก็ปีละครั้งนะคะแต่ปีละครั้งนี่คือไม่ได้มีทุกปีหรอกนะคะไม่ได้มีทุกปี ปี2 ปีครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะดู อันนี้ก็ เท่าที่คิดว่านะคะเนื่องน่าตั้งแต่ก่อนโควิดนะคะยังไม่มีน้ำท่วมเลยสักครั้งนะคะวันนี้ก็คือน้ำท่วมนะคะ
ได้น้ำว่าแฟน
โอ้ปลานี่คืออย่างสวยเลยนะคะ ตัวใหญ่มาก สวยมากเลยนะคะ ปลาที่นี่นี่เอาขายในเบนซื้อเนาะ
เออ
โล่งก็หือจะไหน
ดู อย่างที่ว่า60 ว่า70ว่าเนาะ
โอ้
ลุง70เป็นเยอะตาเลยใช้ปลาลง
เหรอโอ้ป้าเขาบอกว่าปลาซิวขนาดนี้นะคะ ขายได้กิโลละ70-80 บาทเลยนะคะ70หรือ80ไม่แน่ใจนะคะบอกว่าปลาเล็กราคาจะสูงกว่าปลาใหญ่อีกนะคะ ตัวสวยมากนะคะ ปลาซิว สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวดูป้าเขายกยอดีกว่านะคะ อุ้ยได้ไหม ไม่ได้ ได้เหรอ อ๋อได้ละหนึ่งตัว ทีละตัวสองตัวนะคะ ปึ๊บ ไม่ได้ ปลาก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ หรือว่าอาจจะมันไม่ใช่ที่ตรงนี้นะคะ เพราะตรงนี้คือน้ำมันแรงมากนะคะพี่ทุกคนมันเชี่ยวมากเลยดูนะคะ น้ำอ่ะ น้ำนี่คืออย่างแรงเลยนะคะ แล้วก็ป้าเขาก็มาตกใกล้ๆตรงที่น้ำแรงๆนะคะ ก็ ไม่รู้ว่า ปลามันอาจจะไหลไปกับน้ำเยอะนะคะ คิดว่านะคะ น้ำมันแรงมากอ่ะ ได้ทีละตัวสองตัวนะคะ ก็พอกินอยู่นะคะ ถ้าขายได้ก็คือเขาจะก็เอาขายนั่นแหละนะคะ ได้ไหม ไม่ได้นะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเดินกลับบ้านดีกว่านะคะ ตอนนี้ใกล้ถึงเวลาที่จะไปรับน้องพลอยหอมแล้วนะคะ จะไปรับยังไงนั่นแหละนะคะ ตอนนี้กังวลอยู่ โอ้ยน้ำก็ท่วมนะคะ แต่ก็ตอนนี้ขอให้ฝนหยุดเถอะนะคะ ถ้าฝนยังตกเรื่อยๆแบบนี้นะคะ มีสิทธิ์ที่แบบจะเข้าบ้านแน่นอนนะคะ ตรงทางเข้าหมู่บ้านนะคะ บ้านหลายหลังนะคะ ตอนนี้ก็คือเข้าในรั้วบ้านนะคะ น้ำนะคะ เข้าในรั้วบ้านหลายหลังมากเหมือนกันนะคะ ดูอย่างเช่นหลังนี้ก็เหมือนกันนะคะ อยู่ถึงน้ำเข้ามาถึงแบบหน้าบันไดหน้าบ้านเลยนะคะ เข้าถึงบันไดหน้าบ้านเลยนะคะ ดู คือเข้าเต็มเลยนะคะ อีกนิดนึงนะคะ ถ้าน้ำขึ้นสูงอีกนี่คือน่าจะเข้าถึงในบ้านนะคะ ดูบ้านหลังนี้ก็เหมือนกันนะคะ น้ำเข้าบ้านหมดเลยนะคะ หลายหลังติดกันเลยนะคะ ที่น้ำเข้าในหมู่บ้าน น้ำเข้าในบ้านนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ ป้าเจ้าของบ้านเขายกยอหน้าบ้านเลยนะคะ ดู ฝนตกนะคะ น้ำท่วมก็เลยยกยอหน้าบ้านซะเลยนะคะ แต่ว่าคนยกไม่มีนะ ตอนนี้เดี๋ยวกลับบ้านกันก่อนนะคะ ก็ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนหมู่บ้านที่นี่ด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมนะคะ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเรื่องธรรมชาตินะคะ ที่น้ำท่วมแบบนี้นะคะ ก็ ขอให้คนที่ทางอยู่ ยังไงทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอให้อย่าให้น้ำได้ขึ้นสูงมากกว่านี้เลยนะคะ ก็ เวลาน้ำขึ้นสูงอีกนะคะ ก็กลัวว่าจะอยู่ไม่ได้นะคะ แต่ว่าเวลาน้ำท่วมหรืออะไรอย่างนี้ก็คนในหมู่บ้านก็ช่วยๆกันอยู่แล้วนะคะ มาช่วยกันยกข้าวยกของอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้น้ำยังขึ้นสูงไม่พอนะคะ ก็เจ้าของบ้านเขาก็ยังไม่ได้ออกจากบ้านนะคะ น้ำก็ไม่เคยที่แบบจะเข้าในบ้านเลยสักครั้งนะคะ แต่ว่าเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อน่าจะผ่านมาหลายสิบปีแล้ว หรือว่า 5-6 ปีไม่แน่ใจนะคะ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ น้ำท่วมสูงมากนะคะ จนเข้าในบ้านแล้วก็ทำให้หมูนะคะ หมูมันออกคอกไม่ได้ก็คือแบบจมน้ำตายอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ช่วงหลังๆ หลังจากที่น้ำเคยท่วมที่ผ่านมานะคะ ก็ไม่แบบว่าสูงขนาดที่แบบเข้าหลังบ้านนะคะ แล้วก็ไม่เคยมีบ้านหลังไหนที่แบบอยู่ในใต้น้ำไม่เคยมีนะคะ แต่วันนี้ก็ท่วมประมาณนี้ก็คือน่ากลัวอยู่แล้วนะคะ คนบ้านที่ติดกับน้ำนะคะ คนก็กลัวนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนหมู่บ้านที่นี่ด้วยนะคะ หมู่บ้านบ้านสาที่น้องหอมอยู่นะคะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ น้องหอมก็จะต้องขอตัวลาพี่ทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะหาวิธีออกไปรับน้องพวยหอมก่อนนะคะ ถ้าไม่ไปรับนี่คือต้องร้องไห้แน่ๆเลยนะคะ ตอนนี้ฝนตกน้ำท่วมนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกไปยังไงนะคะ มอไซค์ก็คิดว่าน่าจะออกไปไม่ได้นะคะ คิดว่านะ <laughs> โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องหอมท่าเดื่อด้วยนะคะ ตอนนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย